สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับก้อยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวัน วันเข้าพรรษานะคะ ตรงกับวันจันทร์ที่ หก เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะอ่าวันนี้นะคะร้านเรานะคะอ่าถึงจะเป็นวันหยุดนะคะ แต่ ร้านเราไม่มีวันหยุดนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ถึงหกโมงเย็นนะคะอ่าวันนี้นะคะก้อยนะคะจะมาอัปเดตอ่าเครื่องรายเดือนนะคะอ่าเดือนนี้นะคะ เครื่องรายเดือนนะคะ เครื่องรายเดือนมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก้อยจะมาแนะนำเพราะว่ามีลูกค้านะคะ เข้ามาสอบถามเหมือนกันนะคะว่าเดือนนี้นะคะร้าน เอ เอส Buddy สองโชคเฉลียวของเรามีเครื่องรายเดือนอะไรบ้างนะคะอ่าลูกค้านะคะที่เข้ามานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ได้ อนุญาตนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ เพียงมีอายุนะคะ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ และก็ไม่ติดสัญญากับ เอ เอส นะคะ ลูกค้านะคะ เพียงนำบัตรประชาชนนะคะ มาเช็คสิทธิ์ได้ที่ร้าน เอ เอส Buddy สองโชคเฉลียวของเรานะคะ ร้าน หงบ่อพลอยนะคะ หรือตรงข้ามกับอ่าโรงแรมแอดเมืองพลอยนะคะอ่า เครื่องรายเดือนนะคะ บอกเลยว่ามีอยู่หลากหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะคะ เครื่องรายเดือนนะคะอ่า ลูกค้านะคะสนใจเครื่องอะไรนะคะ ก็สามารถมาจับมาจองได้ที่ร้านเราเลยนะคะ เครื่องที่ร้านเราไม่มีนะคะ ลูกค้าอยากได้เครื่องอ่า อย่างเช่นลูกค้าอยากได้เครื่องที่โปรแรงๆนะคะ สามารถนำบัตรมาเช็คนะคะ แล้วก็มาจำได้นะคะที่ร้านเรานะคะ มีบริการนะคะ อ่ะเดี๋ยวก้อยนะคะจะพาไปดูเครื่องรายเดือนกันนะคะ ว่าเครื่องรายเดือนนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ เครื่องรายเดือนของเรานะคะ ก็จะมีหลากหลายรุ่นเลยนะคะอ่ะตัวแรกนะคะกลับกล้องก่อน อ่ะตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Oppo เอ หนึ่งสอง นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะแรมสาม รอมสามสิบสองนะคะ อืมรายเดือนเรามีหลากหลายรุ่นเลยนะคะ อ่ารายเดือนเรามีหลากหลายรุ่นเลยนะคะ เครื่องรายเดือนนะคะ ตัวนี้นะคะ เอ หนึ่งสอง นะคะ เป็น Oppo เอ หนึ่งสอง นะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจออยู่ที่ หกจุดสองสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้แรมสาม อ่า แรมสาม รอมสามสิบสอง เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะท่านใดนะคะ ที่มีเบอร์เดิมนะคะ สามารถนะคะนำซิมนะคะมาเช็คสิทธิ์ได้นะคะที่ร้าน เอ Buddy สองโชคเฉลียวเราเลยนะคะหรือลูกค้าสามารถเปิดเบอร์ใหม่กับเราก็ได้นะคะราคาเครื่องนะคะราคาเครื่องนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ ราคาเครื่องนะคะ ราคาค่าเครื่องนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะตัวนี้ยังไม่จ่ายค่าล่วงหน้านะยังไม่รวมค่าล่วงหน้านะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะตัวนี้นะคะแพ็กเกจสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเริ่มต้นอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะตัวนี้จะมีอยู่สองสีจะมีสีดำและสีน้ำเงินนะคะตัวนี้อ่าต่อไปนะคะรุ่นที่สองตัวนี้นะคะลูกค้าชอบมากๆเลย นะคะ ตัวนี้ลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะเป็น Samsung A สิบ เอส นะคะเป็น Samsung A สิบ เอส อ่าตัวนี้นะคะแรมสองรอมสามสิบสองนะคะไม่ต้องดูราคานะคะราคาผิดนะอ่าตัวนี้นะคะหน้าจออยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนะคะตัวนี้แรมสองรอมสามสิบสองนะคะ อ่าตัวนี้นะคะเออบอกเลยนะคะตัวนี้ไม่ล็อกซิม ซิมนะ อ่าตัวนี้นะคะค่าเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะไม่ใช่เก้าร้อยเก้าสิบนะตัวนี้นะคะตอนนี้เหลือสีดำนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะเข้ามาที่ร้านได้เลย อ่าต่อไปนะคะตัวนี้นะคะ อ่าไม่ใช่ราคานี้นะ อ่าตัวนี้นะคะ vivo y หนึ่ง vivo y สิบห้า สองพันยี่สิบ นะคะตัวนี้นะคะหน้าจอ หกจุดสามห้า นิ้วนะคะตัวนี้ตัวนี้นะคะแรมสี่รอมหกสิบสี่เลย นะคะสำหรับคอเกมมากๆเลยนะคะตัวนี้ ราคาเครื่องอยู่ที่อ่า สองพันเจ็ดร้อย นะคะตัวนี้นะคะ สองเออไม่ใช่สิ ว าย สิบห้า เนอะ ขออภัยค่ะ ว าย สิบห้า อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ตัวใหม่นะคะแบรนด์น้องใหม่เลยนะคะตัวนี้ ซี สาม นะคะ Realme ซี สาม นะตัวนี้นะคะ อ่าตัวนี้นะคะมีทั้งหมดนะคะสามสีนะคะสีใหม่ก็คือสีเกรย์นะคะหรือสีเทานะคะอ่าตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมดสามสีก็มีสีแดงสีเกรย์สีแดงนะคะสี อ่าสีดำนะคะแล้วก็สีน้ำเงินนะคะมีทั้งหมดสามสีนะคะราคาค่าเครื่องอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ อ่า อ่ามาดูเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Huawei Y หก พี นะคะ Huawei Y หก พี นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า หัวเว่ยนะคะ ตัวนี้ไม่มี อ่า Play Store นะคะ ตัวนี้มีนี่เลยค่ะ หัวเว่ยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นหัวเว่ย Mobile Service นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแอปแกลเลอรี่นะคะขออ่า ตัวนี้นะคะ เป็นแอปแกลเลอรี่ของหัวเว่ยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ดูหนังนะคะ ฟังเพลงนะคะ ลื่นไหลเลยนะคะ แรมสี่ถึงหกสิบสี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า มีสีแดงแล้วก็มีสีเขียว มีสีดำแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ขออภัยค่ะ อ่า ทั้งหมดนี้นะคะ ราคารายเดือนนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่อ่าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ สามารถ อ่า นำซิมเดิมนะคะที่มาใช้ อ่า เปลี่ยนเป็นรายเดือนได้นะคะ ตัวนี้ หรือลูกค้านะคะ ลูกค้านะคะที่ อ่า สนใจเบอร์ใหม่นะคะ เราก็จะมีเบอร์รายเดือนนะคะ มีเบอร์ มีเบอร์รายเดือนนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ มีทั้งนะคะ ซิมนะคะ รายเดือนแบบนี้นะคะ อ่า อ่า มีรายเดือนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบนี้นะคะ นี่ เป็นซิมพรีเมียมนะคะ ซิมพรีเมียมนะคะ เบอร์สวยๆเลยนะคะ ให้ลูกค้าเลือกฟรีๆเลยนะคะ ร้านเราแจกเบอร์พรีเมียมนะคะ เมื่อลูกค้ามาซื้อเครื่องพร้อมโปร หรือลูกค้าสามารถเปิดเบอร์นะคะ ราคาตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไปนะคะ แถมซิมนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบอะค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ วาย หก พี นะคะ จ่ายค่าเครื่องเท่าไหร่ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เอาเมื่อกี้มันน่า อ่า สองร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มาทั้งหมดสามกล้องเลยนะคะ จ่ายค่าเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ อ่า ลูกตาลูกค้านะคะ อ่า จะได้ส่วนลดเดือนละ ห้าสิบ บาทนะคะ เพียงลูกค้าจ่ายค่าล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นที่ลูกค้าต้องจ่ายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้ ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ ตอนนี้เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า อ่า เรามาดูต่อนะคะ นี่นะคะ จะมีซิมพรีเมียมนะคะ ให้กับเบอร์ลูกค้าด้วยนะคะ ทำอะไรคะ
หาแล้ว
อ่า สักครู่นะคะ
สีขาวนะของไอไอเนี่ยไอวีโวนะ
ค่ะ ค่ะ ได้เอาโทรศัพท์มาไหมคะ
ลองลองดูกันนะ
ค่ะ วางไว้ก่อนเลย อันนี้ร้อยยี่สิบ สามพันเก้าร้อย อ่ะ โอเค อยากเห็นเบอร์สวยใช่ไหมคะ นี่เลยนะคะ เบอร์พรีเมียมนะคะ เป็นเบอร์สวยนะคะสำหรับคนพิเศษเลยนะคะ อ่า ลูกค้านะคะ พิเศษทุกคนเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ มีเบอร์ให้ลูกค้าเลือกนะคะ อ่า เบอร์พรีเมียมนะคะ อันนี้จะเป็นตองสองนะคะ เป็นตองสอง อ่า อันนี้เป็นตองสามนะคะ แล้วก็มีเบอร์ให้หลากหลายเลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ จะเป็น สี่จี Hot Deal More นะคะ อ่า อย่างเช่นโปรเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทำอะไรคะ โอเค สักครู่นะคะ อ่า นะคะ โปร สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ โทรนะคะ ได้ทุกเครือข่ายเลยนะคะ โทรได้โทรฟรีได้ทุกเครือข่ายเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อเดือนนะคะ แล้วก็ สี่จี สามจี นะคะ ต่อเนื่องนะคะ ได้เน็ตนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า จะได้เน็ตถึง แปด จิกะไบต์เลยนะคะ แล้วก็ได้นะคะ เอ เอส อ่า Super Wi-Fi ฟรีนะคะ แต่ลูกค้าไม่ได้ Next G นะคะ Next G จะต้องราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ดู YouTube Premium ฟรี สาม เดือนเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ใช้โปร สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่ถ้าเป็นโปรนะคะ หกร้อยเก้าสิบเก้า ลูกค้าจะได้ดู YouTube Premium ฟรีนะคะ ถึง หก เดือนเลยนะคะ แล้วก็ดูหนัง ดูหนังซีรีส์นะคะ ไม่คิดค่าเน็ตเพิ่มนะคะ อ่า ทั้ง เอ เอส Super Play นะคะ นาน สิบสอง เดือน แล้วก็ Play Family อีก หก เดือนนะคะ อ่า สิทธิพิเศษเซเลเนตนะคะเซเลเนตนะคะเซเลเนตอี อ่า อะไรนะ เอเมอรัลนะคะตัวนี้นะคะต้องเป็นโปรนะคะแปดร้อยเก้าสิบเก้าขึ้นนะคะแล้วก็ เซเลเนตโกนะคะต้องราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็พิเศษเลยนะคะโทรศัพท์ลูกค้าที่อ่ารองรับ ห้าจี นะคะ อ่าลูกค้าจะได้ ห้าจี ฟรี สิบ กิกะไบต์เลยนะคะ อ่า แล้วก็โปรนะคะเนาะ อ่ะแล้วก็นะคะลูกค้านะคะที่มาซื้อเครื่องนะคะร้านเราก็จะมีของรางวัลแจกด้วยนะคะ ของรางวัลนะคะก็จะเป็นกระเป๋ามีตุ๊กตาน้องอุ่นใจนะคะแล้วก็มีกระเป๋าผ้า นี่มีกระเป๋านะคะสตางค์น่ารักน่ารักเลยนะคะ อ่านะคะลูกค้านะคะซื้อเครื่องพร้อมรายเดือนนะคะลูกค้าจะได้ทั้งซิมฟรีนะคะสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะคะแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยนะคะส่วนวันที่หนึ่งนะคะอ่าทุกวันที่หนึ่งนะคะ อ่าเราจะมีการจับรางวัลนะคะอ่าเดือนนี้นะคะประจำเดือนกรกฎานะคะเราจะจับ รางวัลนะคะทุกวันที่หนึ่งนะคะก็คือรางวัลนี้จะจับวันที่หนึ่งเดือนหน้านะคะก็คือเดือน สิงหานะคะอ่าลูกค้านะคะที่อยากได้เสื้อนะคะเพียงลูกค้ามาซื้อเครื่องนะคะไม่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องรายเดือนอย่างเดียวนะคะลูกค้านะคะมาซื้อเครื่องนะคะลูกค้าจะได้นะคะเสื้อนะคะพลิกชีวิตนะคะของอาจารย์นิติกิจนะคะของ เอ เอส เลยนะคะ อ่า วันนี้นะคะก้อยก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะแต่ก่อนจบนะคะก้อยจะฝากนะคะเกี่ยวกับช่องทางในการรับชมก็คือช่อง เอ เอส นะคะสองโชคเฉลียวนะคะก็พิมพ์เข้าไปว่าสองโชคเฉลียวนะคะในเพจเนาะแล้วก็ลูกค้าที่สนใจซิมนะตอนนี้มีซิมนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยบาทนะคะลูกค้าสามารถมาซื้อซิมได้นะคะซิมเน็ตมีอันนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะได้เน็ตสี่เมกนะคะส่วนสิบเมกนะคะตอนนี้ราคาสามร้อยบาทนะคะต่อเดือนนะคะ อ่าแล้วก็ช่อง YouTube เนาะช่อง YouTube ก็สามารถเข้าไปชมได้นะคะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ